สิเก็บเอาดอกใดละบานนี่โอ้โหดอกสิเก็บบาน <laughs> มีแต่ดอกเห็ด โอ้ยยังว่ามาสาโพดเนาะ อู้ อุ้ย อุ้ย ดอกเห็ดทั้งนั้น เปิดใบตองก็บ่ได้พี่น้องติดใบตองไปนำมาโลด อืม เสียดายแห่งหมู่นี่ บานเป็นดอกไม้อะโลดเต็มป่าเต็มดง เปิดมองได้ก็มีแต่เห็ด โอ้มีแต่เห็ด
เอาอยู่บ่เดียว
ฮะ
เอาอยู่สมบัติ
เอ้าอุ้ย ว่าจะเป็นดอกเห็ดมึงแน่เปิดใบตองซื้อกระดอกแตกเบิดอะโลด มีแต่ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย
ว่าคันมันนมเขาก็เปิดได้อยู่มันว่าคันว่าเห็นที่ไหน
น่ะอุ้ยนางพับเพียบเก็บเลยละบานนี้ นางพับเพียบเก็บเลยยังวะ อุ้ย ปาดพี่โต เห็ดก็ได้
มันแค่ใบใหม่ก็แห้งหลายแบบ
อุ้ยอุ้ยทางพุ่นเทาบ่ ทางนี้กะ ก็บ่ได้นุ่มแห้งปานใดดอกกำลังเกือบบานแม่นมองมองเทามองบ่เทา เออ
ที่พวกที่พวกนำมาที่ผมเคยมา
โอ้ยเทาคือกันนั่นล่ะนี่ เทาละละหมู่เดียวกันนั่นละ แม่น
เด็กอายุเดียวกัน
แม่นรุ่น
แก้วอยู่
แม่นรุ่นส้มปีกยังวะ
เขามันบ่มีภูเขา
อืม มันหกแล้วมันมีแต่ดอกเห็ดอ้อยต่อย ดอกเห็ดอ้อยต้อย <laughs> มาเปิดซอยข่อยนี่เด้อ ดอกเห็ดทั้งนี้ทั้งนั้นเลย มีแต่ดอกเห็ดอ้อยต้อย อืม คุณน่ะสูนดอกแตกเบิดมันมายาก มันมายากคนบ่เขาเนาะ อุ้ย ปุ่นทั้งปุ่นกับพ่ออยู่ว่าเศร้าคือกัน จักสิทายเอาไผบานนี่เฮ็ดหลายแห้ง โอ้ยมีแต่ดอกเห็ด พิทูพิทังกะละมังแตก จ้ะ มีแต่ดอกเห็ดตัวนี้ มันอยากอยู่หกพี่น้อง เท้าแล้ว พอยังหลัวยางไปทางสวนผุนละ โอ้ยสูนเอากระบ่ได้ ดอกเพิ่น พี่ เปิดไปมากกะเฮ็ดทั้งนั้นเลยมันหักอยู่หก ผุน อู้ยังวะ เหลือใจแห้งยังวะมาพอสา ตรงเนี้ย อู้ย อืมกินน้ำนัวมันก็ได้ดอกว่าติ แม่นบ่ อืม ดอกเห็ด โอ้ย อาการรอดแร่แล้วว่าที่ดอกเห็ดนี่ โอ้ย มึงแน่ เก็บอยู่ เขา ดอกเห็ด ดอกงามๆดอกใหญ่ๆเนาะ ผุนทางไหนก็เพราะทางไหนเอาแท่ใส่กระตากระไดมันสิมุน เบิดหรอบ่โอ้ย
ไม่ได้
มันก็เป็นเท่าๆนี่แหละ เอ้ย ไปดอกเห็ด ถ้าพ่อเขาบ่เห็นเห็ดดอก ไปตองมันหนา ตัวนี้บ่บ่บ่ปันไดตัวนี้บ้านซื่อๆ ตัวนี้ใส่ได้อยู่ อืม ดอกเห็ดทั้งนั้นเลยเว้ย วาย อืม อืม
เขาสะอ่อนน้ำแน่
อืมเขาสะอ่อนดึง บ้านเต็มกระตาอยู่
เสียงออกมาทางที่
มาเก็บเห็ดซอยข่อยเด้อ พ่อใหญ่รวย
ไอ้ปลาเห็นมันโคตรเก็บเนี่ยเว้ยปลานี่แหละ
โอ้
ตัวนี้ยังดอกงามอยู่เลยล่ะ
บ่บ่บ่ปานใดสูนบ่ได้คือกัน เก็บมาเนี่ยเก็บมาเนี่ยตัวน่ะ พี่ เฮ็ดเฮ็ดน้ำหมากบ่บ่แม่นเฮ็ดปวกบ่ เฮ็ดปวกน้ำหมากมันแดง <laughs> มันเฒ่า โอ้ยเสียหายหลายแสนเลย คันแม่นพอแต่มื้อวานมื้อก่อนเนาะสิงามเนาะ อ้าดอกเห็ด มีแต่ดอกเห็ดทั้งนั้นเลย
กันดอก ดอกใหญ่กับผู้วานเนาะ
กันดอก